ไอดอลระดับโลก และความเป็นไทย ลิซ่าเผยความภูมิใจในตัวตน สวัสดีจ้าแฟนๆทุกท่าน วันนี้แอดมีบทสัมภาษณ์บางส่วน มาฝากอีกแล้ว เพราะล่าสุด Vogue Thailand ได้ปล่อยภาพ และบทสัมภาษณ์น่ารักๆของน้องลิซ่าออกมา ให้แฟนๆได้ฟินกันทั่วหน้า บอกเลยว่าแค่ 3 คำถามก็กรี๊ดแตกแล้ว งั้นอย่ารอช้า ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ภาพแรก Vogue ถามว่า ถ้าย้อนเวลาไปบอกตัวเอง วันแรกในเกาหลีได้ จะบอกว่าอะไร เมื่อโดนคำถามนี้ ลิซ่าร้องว้าย พร้อมเสียงหัวเราะ ก่อนตอบว่ากำลังนึกภาพตัวเองตอนนั้นเลยค่ะ อยากจะบอกว่าให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ follow your gut feeling โอ้โห บอกเลยว่าคำตอบนี้ สะท้อนความมั่นใจ และความเป็นลิซ่าสุดๆ ช่วงวันแรกในเกาหลีที่เธอยังเป็นเด็กฝึก มันต้องเป็นอะไรที่ทั้งกดดัน และท้าทายมากแน่ๆ แต่ลิซ่าก็ยังเลือกที่จะเชื่อในตัวเอง และทำตามความรู้สึก ซึ่งตอนนี้เธอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกไปแล้ว ถ้าลิซ่าในวันนั้นได้ยินตัวเองในวันนี้พูดแบบนี้ คงปลื้มจนหลั่งน้ำตาแน่ๆ ภาพที่ 2 Vogue ถามว่า ประสบการณ์ และบทเรียนจากการเป็นไอดอลที่อยากแชร์ ลิซ่าตอบพร้อมหัวเราะว่า เยอะจังเลย หนูรู้สึกว่า หนูดีใจที่หนูได้ทำอะไรที่หนูเคยอยากทำ แล้วไม่ได้ทำสักที พอมีโอกาสบริหารทุกอย่าง มีโอกาสได้เสนอไอเดีย พอได้ทำทุกอย่างด้วยตัวเองแล้ว หนูรู้สึกว่ามันสนุก เราได้ลองทำด้วยตัวเองจริงๆสักที แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบ ทุกคนพูดถึงดีมากๆ และหนูได้รับกระแสตอบรับที่ทุกคนค่อนข้างสนับสนุน ไม่ว่าจะทำอะไร ทำเลย เราจะคอยเชียร์อยู่ตรงนี้นะ เลยทำให้หนูยิ่งสนุกกับการทำงานมากขึ้น แล้วก็มีความสุขค่ะ คำพูดนี้มันอบอุ่นใจมากเลย เห็นได้ชัดว่าลิซ่ามีพลังขับเคลื่อนมาจากความรัก และการสนับสนุนของแฟนๆทุกคน และมันทำให้เธอสนุกกับการทำงานแบบสุดๆ ถ้าใครกำลังรู้สึกท้อ ลองคิดถึงคำว่า เราคอยอยู่ตรงนี้จากคนที่รักเรา มันอาจช่วยเติมไฟให้ได้นะ ภาพที่ 3 Vogue ถามว่า ในการเป็นนักร้อง มีดนตรี เพลง หรือคนที่เป็นแรงบันดาลใจ หรือมีอิทธิพลกับเราไหม ลิซ่าตอบว่า จริงๆ หนูได้จากหลายคนมากมาย ตอนไปดู Coachella ก็ได้แรงบันดาลใจมาก แต่ถ้าจะพูดถึงล่าสุด หนูอยากพูดถึง Rosalia ค่ะ เพราะหนูชอบเขามากๆ เขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงมาก ตัวตนของเขา วัฒนธรรมของเขา มันน่าทึ่งมากๆ รู้สึก inspire จากงานของเขาจริงๆ ในส่วนของหนู ถ้ามีโอกาสก็อยากใส่ความเป็นไทยเข้าไป เพราะว่านั่นคือตัวตนของหนู หนูเป็นคนไทย และถึงแม้ว่าหนูจะลองสไตล์ใหม่ๆ ในช่วงนี้ก็จริง แต่ก็ยังอยากให้คงความเป็นลิซ่า ที่ไม่ว่าเราจะลองสไตล์ไหน ก็ไม่อยากให้คนรู้สึกว่าแปลกเกินไป โอ้โห ข้อนี้มันโดนใจสุดๆ ลิซ่าเป็นตัวแทนที่ดีมาก ในการโปรโมทความเป็นไทยในเวทีโลก แอดว่า เธอสร้างสมดุลได้ดีระหว่างการลองสิ่งใหม่ กับการรักษาตัวตนเดิมไว้ นี่แหละที่ทำให้เธอเป็นลิซ่าที่แฟนๆรัก บทสัมภาษณ์นี้ สะท้อนความน่ารัก ความมุ่งมั่น และความจริงใจของลิซ่าแบบเต็มๆ อ่านแล้วทั้งยิ้มทั้งประทับใจ เราเองก็อดปลื้มไม่ได้ ที่เห็นเธอยังคงภูมิใจในความเป็นไทย และไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น แฟนๆที่อยากเติมกำลังใจ หรืออยากรู้จักลิซ่ามากขึ้น บทสัมภาษณ์นี้คือของขวัญชิ้นงาม แล้วทุกคนล่ะ ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง มาแชร์กันได้นะ